รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทยครับ รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยมาฝากคุณผู้ชม เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันอังคารบ่ายโมงสามสิบห้าที่ช่อง ห้า กับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ครับ และเรื่องราวเด็ดในวันนี้นะครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร หรือว่าอยู่ในวัยไหน ควรจะมาสัมผัสกับเรื่องเด็ด ๆ แบบนี้ครับเพราะว่าเราจะพาไปดูเรื่องเด็ดของการทำบัญชีครับหลายๆคนจะมองว่าการทำบัญชีมันเป็นเรื่องของตัวเลข และต้องเป็นคนที่จบมาเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ การทำบัญชีเป็นเรื่องที่ง่ายและที่สำคัญครับ การทำบัญชีอย่างถูกต้องและถูกหลักจะนำมาซึ่งความสุขในครอบครัว และความยั่งยืนของสังคม การทำบัญชีนะครับสามารถสร้างความสุขได้อย่างไร รอติดตามกับเรื่องเด็ดๆในทีเด็ดเมืองไทยวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ น้ำเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ระบบเศรษฐกิจ และก็การผลิตผลผลิตทางธรรมชาติ และที่สำคัญครับ น้ำเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ ในปีที่น้ำน้อยครับ หรือที่เรียกว่าฝนแล้งก็จะมีผลต่อเกษตรกร และเช่นกันครับ ในปีที่น้ำมากเกินไป หรือว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็มีผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งปัญหาที่ตามมาของโลกยุคปัจจุบันนั่นคือปัญหาเรื่องของน้ำเสียครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับน้ำซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของเกษตรกร ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ น้ำจึงเป็นทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยที่ต้องมีการบริหารจัดการทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวโดยทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและชุมชนในลุ่มน้ำควรต้องร่วมกันทบทวนและปรับปรุงกระบวนการการจัดการน้ำบางส่วนให้มีความเหมาะสมกับปัจจุบัน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเผชิญกับปัญหาท้าทายต่างๆเหล่านี้ และพระองค์ทรงเน้นย้ำเสมอกับการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนในประเทศไทยมากมายครับ พระองค์ทรงรอบรู้เรื่องการจัดการน้ำทุกรูปแบบ จึงทรงมีพระราชดำริมากมายในเรื่องโครงการแก้ปัญหาน้ำ โครงการน้ำในพระราชดำริ จึงสามารถครอบคลุมปัญหาในทุกๆด้าน โดยเริ่มจากการสงวนรักษาแหล่งน้ำ ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ตลอดถึงการบำบัดน้ำเสียเพื่อนำน้ำนั้นกลับมาใช้ใหม่ ดังนั้นงานอนุรักษ์แหล่งน้ำจึงเริ่มที่พื้นที่ป่าและลำธารต้นน้ำ ส่วนการอนุรักษ์แหล่งน้ำจากผืนฟ้าและในดินนั้น การจัดการที่ได้ผลคือการสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำขนาดเล็ก หรือฝายกั้นขวางทางน้ำไหลในเขตต้นน้ำลำธารตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งจะช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้ในพื้นที่ป่าบริเวณนั้นเกิดเป็นป่าเปียกเล็กๆ ซึ่งจะช่วยรักษาความชื้นและป้องกันไฟป่าได้ ป่าเหล่านี้เมื่อมีการฟื้นฟูสภาพและขุดลอกบริเวณที่ตื้นเขินแล้ว สามารถช่วยเก็บกักน้ำในฤดูน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในฤดูแล้ง การชลประทานและการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำอันจำเป็นมากต่อระบบเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามเกิดวิกฤตการณ์ธรรมชาติที่ไม่คาดคิด เช่นฝนนอกฤดูกาล ภัยแล้ง หรือภัยธรรมชาติอื่นๆ เขื่อนจะเป็นมาตรการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติจากน้ำท่วม ช่วยควบคุมปริมาณน้ำช่วงน้ำหลาก ไม่ให้น้ำท่วมทะลักลำน้ำหรือเข้ามาในแผ่นดิน สำหรับน้ำที่มีปริมาณไม่มากนัก ทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ผลดีมากสำหรับการแก้ปัญหาน้ำใช้สำหรับครัวเรือน และการเพาะปลูกในฤดูแล้ง ทฤษฎีใหม่เป็นวิธีการบริหารจัดการที่ดินทำกินและแหล่งน้ำของเกษตรกรที่มีพื้นที่ถือครองน้อยหรือปานกลาง โดยกำหนดให้ใช้เนื้อที่ร้อยละสามสิบของที่ดิน แต่ละผืนขุดเป็นบ่อน้ำเก็บไว้ แนวปฏิบัติใหม่นี้ช่วยให้บังเกิดสุขในหมู่ราษฎร และเมื่อน้ำมีเพียงพอก็สามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น เกษตรกรสามารถทำเกษตรได้ตลอดทั้งปีและมีคุณภาพ ส่วนบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศที่มีประชากรอาศัยหนาแน่น เช่นที่หาดใหญ่ หรือนครศรีธรรมราช กรุงเทพและปริมณฑล มักประสบปัญหาน้ำท่วมมากกว่าปัญหาอื่นๆ ทำความเสียหายเหลือคณานับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้มีโครงการป้องกันเกี่ยวกับน้ำท่วมหลายโครงการ โครงการเหล่านี้ช่วยไม่ให้เมืองสำคัญต้องจมน้ำ เช่นโครงการแก้มลิงซึ่งใช้ระบบการจัดการน้ำหลายอย่าง ทั้งการสร้างคันกั้นน้ำ ประตูน้ำ ทางผันน้ำ สถานีสูบน้ำ การทำความสะอาดและขุดลอกลำน้ำ ตลอดจนการขุดคลองหรือลำน้ำสายใหม่ โดยวิธีการเหล่านี้ช่วยในการระบายน้ำจากพื้นที่น้ำท่วมให้ไหลลงไปในคลองชลประทานและออกทะเลไปในที่สุด สามารถแก้ปัญหาอย่างได้ผล สามารถรับมือได้กับน้ำเหนือที่หลากมาและปริมาณน้ำฝนจำนวนมากในฤดูฝน หรือแม้แต่ช่วงน้ำทะเลหนุนที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี และท้ายที่สุดนั่นคือพวกเราประชาชนคนไทยทุกคนรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพสกนิกรทั่วทั้งประเทศทั้งการอยู่การกินและการดำรงชีวิตรวมถึงการประกอบอาชีพและนั่นแน่นอนครับเหมือนกับที่พระองค์ทรงตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามครับ กลับมาช่วงนี้นะครับกับทีเด็ดเมืองไทยอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการครับว่าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการทำบัญชี หลายคนบอกว่าแหมมันเป็นเรื่องของตัวเลขดูน่าเบื่อมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและผมก็เกริ่นไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของการทำบัญชีมันสามารถส่งผลถึงเรื่องของความสุขภายในครัวเรือนมันโยงอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เราคุยกับท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ท่านอธิบดีวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขครับสวัสดีครับ หลายๆคนคงงงว่าแบบว่าแล้วเรื่องตัวเลขเรื่องบัญชีมันโยงไปยังไงกับเรื่องของความสุขก่อนที่เราไปเจาะลึกกันขออนุญาตถามกว้างๆเป็นความรู้จากท่านอธิบดีครับว่าจริงๆแล้วความสำคัญต่อการทำบัญชีมันสำคัญยังไงต่อครัวเรือน
ก็กราบเรียนคุณเอิร์ธนะครับว่าการทำบัญชีเนี่ยนะครับเป็นแนวทางหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็ง
ครับ
เรามีวัตถุประสงค์ในการที่จะสอนบัญชีให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะครับให้กับเยาวชนในโรงเรียน สองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยเพื่อสร้างวินัยทางการเงินให้กับนักเรียนสองเนี่ยเพื่อให้นักเรียนเป็นเครือข่ายให้กับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในการที่จะนำความรู้เรื่องของบัญชีเนี่ยไปสอนต่อให้กับพ่อแม่ให้กับคนในครัวเรือน
ครับ
นะครับเพื่อเป็นเครือข่ายในการขยายเข้าไปสู่ในชุมชนนะครับนอกจากครอบครัวนอกจากพ่อแม่นะครับก็อาจจะเป็นคนที่สนใจในชุมชนนะครับเพื่อสร้างสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในเรื่องของเศรษฐกิจพื้นฐานในครัวเรือน
ซึ่งที่สำคัญคือไม่ใช่แค่หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นคือจริงๆแล้วทุกคนแม้กระทั่งน้องๆเด็กๆก็ควรจะเรียนรู้ที่ผ่านมาทางกรมก็เลยมีการจัดทำโครงการรณรงค์การจัดทำบัญชีสอนแก่เยาวชนและก็นักเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ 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 สิ่งที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยนะครับนึกเสมอว่าเยาวชนนะครับคือพื้นฐานของประเทศในอนาคต
ครับ
การสร้างวินัยการเงินให้กับเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องกระทำนะครับเพราะว่าเยาวชนเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ทำให้ประเทศไทยมีความแข็งแรงไปในอนาคตถ้าเกิดเยาวชนเราเนี่ยมีการเรียนรู้
ครับ
เรื่องของการใช้จ่ายที่สมเหตุสมผลมีการออมมีการสร้างตัวเองให้มีความมั่นคงทางด้านการเงินประเทศเราก็จะมีความมั่นคงทางการเงินรวมทั้งครอบครัวนะครับในเรื่องของการเงินด้วยครับ
ดีไม่ดีนะน้องๆเด็กๆก็อาจจะไปช่วยสอนช่วยบอกคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ใช่ครับ
นะครับทำโครงการเป็นจริงเป็นจังจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่หกแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดไปที่จังหวัดอ่างทองใช่ไหมครับที่โรงเรียนวิเศษชัยชาญตันติวิทยาภูมิที่จังหวัดอ่างทอง
ครับครับผม ใช่ครับ ใช่ครับก็จังหวัดอ่างทองครับเป็นความภูมิใจของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ครับ
เราดำเนินการเป็นปีที่หกนะครับเราได้รับความร่วมมือจากผู้นำนะครับในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ในระดับท้องถิ่นให้ความร่วมมือรวมทั้งทางครูบาอาจารย์ในโรงเรียนต่างๆสำหรับในปีนี้นะครับเราดำเนินการในโรงเรียนสิบแปดแห่ง
ครับ
นะครับเยาวชนที่ไปร่วมกับเราเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย คน ผมเชื่อว่าในการเผยแพร่เนี่ยจะทำให้ชุมชนในภาพกว้างเนี่ยนะครับได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ได้กระทำในสิ่งที่ทำให้พื้นฐานของตัวเองมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
แล้วก็คือเพื่อไม่ให้น้องๆเด็กๆดูว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากเกินไปก็มีการออกแบบ
ครับ ครับ
ที่เหมาะสำหรับน้องๆเด็กๆใช่ไหมครับเหมือนเป็นแบบหนังสืออ่านเล่นเล่มเล็กๆนะครับแต่ว่าบอกไว้เสร็จสรรพเลยนะครับว่าตัวอย่างในหนึ่งสัปดาห์ใส่อะไรยังไงอย่างไรบ้างแล้วก็มีเป็นช่องให้ลองหัดทำอันนี้คือสำหรับเด็ก
ครับ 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 ใช่ครับ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยได้ ลองผิดลองถูกในการทำบัญชีมานาน
ครับ
เราพยายามจะปรับให้กับให้กับให้เข้ากับสภาวะ นะครับ ให้ปัจจุบันเท่าที่เราจะสามารถเชิญชวนให้คนใช้เนี่ย
ครับ
มีความมีความสุขในการได้ทำบัญชี
อ่า
นะครับ ได้เรียนรู้ได้เห็นบัญชีในในทิศทางที่ถ้าเราเรียนรู้ในสมัยก่อนเราจะมองว่าบัญชีเนี่ยเป็นเรื่องน่าเบื่อนะครับ มีแต่ตัวเลข
ปวดหัวตัวเลข
ใช่ฮะเราก็พยายามจะทำให้บัญชีเนี่ย มีความ สวยงามในความเห็นนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็สามารถ
ครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะน้องๆเด็กๆในตัวของผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวทางกรมเองก็มีการออกแบบคราวนี้ก็จะเป็นพัฒนาขึ้นมาจะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ บัญชีนี้เป็นบัญชีรับเป็นบัญชีต้นทุนทางอาชีพนะครับ
ครับ
ซึ่งกรมเนี่ยได้ พยายามอำนวยความสะดวกให้กับท่านเกษตรกรและผู้ประกอบอาชีพต่างๆนะครับ
ครับ
เราได้มีตารางมีช่องต่างๆให้ท่านได้ลงนะครับ เป็นรายรับรายจ่ายในการประกอบอาชีพ
อ๋อแยกไว้เสร็จสรรพอันนี้อย่างทำนาจะต้องมีค่าอะไรบ้างอันนั้นทำสวนยาง
ใช่ครับ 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 บัญชีเนี่ยสามารถจะตอบคำถามท่านได้ว่าในในการผลิตหนึ่งรอบการผลิตเนี่ยท่านได้ใช้เงินในแต่ละปัจจัยขนาดไหน แล้วเป็นมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับ
อ๋อ ครับแล้วถ้าเป็นเล่มนี้ล่ะครับ
เล่มนี้นะครับเป็นบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน
อ๋ออันนี้แต่ละบ้าน
นะครับเป็นบัญชีพื้นฐานที่อยากแนะนำให้แต่ละบ้านนะครับ แต่ละครอบครัวเนี่ย
ค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์ให้เงินลูกเท่าไหร่ยังบอกเลยเถียงไม่ได้ครับว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของเศรษฐกิจหรือว่ารายรับรายจ่ายในครัวเรือนเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่สร้างความสุขและแน่นอนเป็นความมั่นคงซึ่งทั้งหมดจริงๆนี่นะครับก็มาจากพื้นฐานที่ดีมาจากเล่มนี้นั่นเองก็คือกับโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการรณรงค์การจัดทำบัญชีแก่เยาวชนนักเรียนสานต่อปีที่หกแล้วก็คือมีโครงการจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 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 ครับ ครับ ครับผม ครับเรามีโครงการทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพื่อจะสร้างให้กับนักเรียนหรือเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีวินัยทางการเงิน
ครับผมนะครับและคำถามสุดท้ายครับซึ่งปัจจุบันนะครับทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ครับให้ความสำคัญกับเรื่องราวของการรณรงค์ความสามัคคีกันเรื่องของการปรองดองกันนะครับท่านคิดว่าเรื่องของส่งเสริมให้คนทำบัญชีรู้จักลงตัวเลขรู้จักมันส่งเสริมยังไงอย่างไรบ้างครับ
ครับ เรื่องของการทำบัญชีนะครับ อย่างที่กราบเรียนมาแล้วว่าเราได้ นำบัญชีเนี่ยเพื่อสร้างความสามัคคีในครัวเรือน ประเด็นแรกเลยคือเรื่องของการที่จะรับรู้การใช้จ่ายร่วมกัน
ครับ
ระหว่างคนในครอบครัว การรับรู้สถานะของคนในครอบครัวร่วมกันนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับบัญชีนะครับตอบสนองแนวพระพระราชดำริเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีเหตุมีผล มีการใช้จ่ายในการพอพอประมาณนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในครอบครัว เมื่อครอบครัวมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการเงินการทองที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยความรักสามัคคีในครอบครัวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความรักสามัคคีในชุมชน
ครับ
นะครับความรักสามัคคีชุมชนก็จะส่งต่อไปสู่สังคมครับ
ครับผมนะครับและนั่นเป็นส่วนที่สำคัญนะครับอย่าละเลยนะครับแม้กระทั่งเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับแต่ว่าทั้งหมดเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่สร้างความแข็งแรงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีครับ
ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่กับทีเด็ดเมืองไทยครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยส่งผู้หญิงมาเตะเหรอ โอ้โห ตายแล้วตายตายตายไม่สมศักดิ์ศรีเลยเนี่ยเอาโกระดับนี้มารับลูกเตะผู้หญิงเหรอไหวเปล่า ไหวแน่นะ ถ้าไหวเตะมาให้สุดแรงเกิดเลยมา เต็มแรงเลยอ่ะโอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้พาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่มีชื่อว่าโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนกรุงเทพมหานครครับที่ทางกรุงเทพมหานครได้ร่วมกับสภากรุงเทพมหานครจัดให้มีขึ้นนะครับ โดยทางกรุงเทพมหานครนั้นนะครับมุ่งหวังว่าโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาด้านกีฬาด้านคุณภาพชีวิตและการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักกีฬาเยาวชนได้มีประสบการณ์ในสนามการแข่งขันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลเยาวชนและยังเป็นการสนับสนุนนักกีฬาเยาวชนที่มีความสามารถมีความโดดเด่นให้ก้าวสู่เส้นทางอาชีพต่อไปในอนาคตจึงได้มีการจัดส่งทีมนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนอายุระหว่าง สิบสอง และ สิบสี่ ปีเพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลพิเทียวซัมเมอร์เกมณเมืองพิเทียวและสตูเซอร์คัพณเมืองออสเตอร์ชุนราชอาณาจักรสวีเดน โอ้โหเก่งมากเลยอะเฮ้ยมานี่หน่อย น้องโจ้ จับมือนะครับสุดยอดมากคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือน้องโจ้นะครับน้องๆเยาวชนคนเก่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักเขาในวันนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ไปพบเจอกับน้องๆคนเก่งนะครับจากสถานศึกษาวัดทองสำริดมาแล้วซึ่งไม่ได้มีแต่เพียงแค่น้องๆจากโรงเรียนวัดทองสำริดเท่านั้นวันนี้นะครับเราจะมาพบเจอกับน้องๆคนเก่งจากสถานศึกษาโรงเรียนวิชูทิศกันครับว่าเขามีเทคนิคมีวิธีการในการฝึกซ้อมอย่างไรถึงได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในระดับนานาชาติที่ราชอาณาจักรสวีเดนได้ครับสุดยอดมากเลยโหโคตรหล่อเลยเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าเพื่อนปะ
Days like this, I want to drive away.
โจ้ครับโจ้ได้มีโอกาสไปร่วมการแข่งขันพี่เทียวซัมเมอร์เกมที่สวีเดนมาเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครับ
ครับ ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นขนาดไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ที่ที่ได้เจอเพื่อนใหม่แล้วทีมแบบทีมต่างประเทศต่างๆ ที่ได้มาแข่งกับเราอะ
อ๋อนี่ที่ถือเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่โจ้ไปทำการแข่งขันในระดับนานาชาติ
ครับ ครับ
แอบถามหน่อยคือคู่ต่อสู้เขาตัวใหญ่กว่าเรามากแล้วเราใช้เทคนิควิธีการอะไรไปต่อสู้กับเขาครับ
เฮดชิ่งครับ
อ๋อ
เลียดพื้น
คือเล่นบอลกับพื้น
ครับ
วางกันเถอะคือพยายามไม่เล่นลูกโด่งเพราะเขาตัวสูงกว่าเราถูกไหม
ครับ
อ๋อนี่อันนี้เป็นเทคนิคตอนตอนที่ไปแข่งเนี่ยเป็นโกใช่ไหมผู้รักษาประตู
ครับ ครับ
ทำไมถึงได้เลือกเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
ก็เห็นประตูแบงคอกเขาเป็นก็อยากเป็นตามบ้างครับ
อ๋อคือชอบที่เวลาแบบเซฟลูกได้ใช่ไหม
ครับ
มันรู้สึกภูมิใจใช่ไหมนี่ตอนที่ไปแข่งเนี่ยเป็นไงบ้างผลการแข่งขันได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ได้ได้เหรียญแล้วก็ได้ถ้วยครับ
อืมเป็นเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศระดับระดับอะไรฮะ
ระดับ
อันดับที่เท่าไหร่
ลำดับที่สองครับ
อ๋อคือได้รองชนะเลิศถูกไหมเขาไปแข่งกับทีมอะไรรอบชิงชนะเลิศเนี่ย
ครับ รอบชิงชนะเลิศนอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์เจอนอร์เวย์ก็คือผลการแข่งขันเป็นไงครับ สกอร์ที่ที่
ชนะสามสอง
คือนอร์เวย์ชนะเรา สามสองก็สูสีนะสำหรับครั้งหน้าถ้าได้มีโอกาสไปแข่งอีกคือจะเตรียมความพร้อมตัวเองยังไงบ้าง
ครับ เตรียมพร้อมแบบร่างกายให้ฟิตครับ
อืมให้ฟิตกว่าเดิม
ครับ
นะครับคือตอนที่ไปแข่งมันมีอุปสรรคอะไรไหม
มีอากาศหนาวครับ และมีฝนตกเล็กน้อย
อ๋อ อืม
อาหารการกินก็
กินได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เอาละครับปิดท้ายนะครับอยากให้โจ้เชิญชวนเพื่อนๆนะครับเยาวชนรุ่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนใจฟุตบอลมาเล่นฟุตบอลกันเชิญครับ
เชิญเพื่อนมาเตะบอลครับ ห่างไกลยาเสพติดและสุขภาพแข็งแรงครับ
คุณครูสายชนครับสวัสดีครับผมโอ้ขอรบกวนเวลาสอนแป๊บเดียวนะคุณครูอันนี้เป็นการเรียนการสอนเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ
ได้ครับ ใช่ครับผม
สำหรับการเรียนการสอนที่เป็นกีฬาเนี่ยมีอะไรบ้างนอกเหนือจากฟุตบอลแล้วครับ
ฟุตซอล
ครับผมอ๋อคือมีฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอล
ฟุตซอลมีด้วยครับ ฟุตซอล ได้ครับผม
เป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับสำหรับประเภทกีฬาที่ไปทำการแข่งขันที่พิเทียวซัมเมอร์เกมเนี่ยนะฮะคือเป็นฟุตบอลกี่คนนะ
เจ็ดคนครับ
เจ็ดคน
ครับผม
การแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนนี่คือเป็นเป็นฟุตบอลในร่มหรือว่าเป็นกลางแจ้งฮะ
เป็นกลางแจ้งครับผมฟุตบอลกลางแจ้งในร่มแต่ไม่มีการออฟไซด์ล้ำหน้าและอะไรไม่มีครับ
อ๋อ ครับผมคือสนามก็เล็กลงมาหน่อยนึง
ครับครึ่งของครึ่งสนามใหญ่
ครับผม อ๋อครับสำหรับเด็กๆที่ที่สนใจในการเล่นฟุตบอลเนี่ยนะฮะคุณครูแนะนำว่าควรจะต้องฝึกซ้อมอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็มีการเรื่องกำลังและแทคติกแล้วก็สมาธิในการที่จะเราจะต้องไป
ครับผม อ๋อ
เล่นถ้าเราเล่นเล่นเล่นฟุตบอลถ้าไม่มีสมาธิหรือว่าไม่รู้จักคำว่าการเล่นของฟุตบอลพื้นฐานของฟุตบอลเราก็จะเล่นบอลไม่ได้
ครับ อืมครับ
แต่ถ้าเราเล่นบอลได้ปุ๊บเนี่ยเรื่องเรื่องการบาดเจ็บก็จะลดน้อยลง
ถ้าเกิดว่าเด็กเข้ามาอย่างเนี้ยอย่างอย่างน้องอย่างน้องโจ้เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ที่ไปแข่งขันในระดับนานาชาติมาแล้วทางโรงเรียนมีการต่อยอดและพัฒนาเขายังไงต่อไปบ้างฮะ
ทางโรงเรียนก็มีการต่อยอดเรื่องให้สอนต่อให้สอนต่อทำโครงการต่อ
ครับ ครับ อ๋
อยากให้น้องๆหลายๆคนนะ ให้เข้าใจว่าฟุตบอลเนี่ย เรื่องเรื่องทักษะแล้วก็เรื่องสมาธิเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยเราได้หมดทุกอย่างนะครับดีกว่าเราไปมุ่งมั่นกับเรื่องเกมหรือว่าไปมุ่งมุ่งอยู่กับเพื่อน
ครับ อืม ครับ
ในสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆก็ดีทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีดีทุกคนแต่ว่าเราอยากให้มาอยู่ตรงนี้
ครับ
เพื่อเสริมสร้างของตัวเองและพ่อแม่ก็จะได้สบายใจด้วยครับครับผม
ครับ อืมครับผมดีไม่ดีวันข้างหน้าอาจจะเป็นทีมชาติ
ทีมชาติได้ครับ
ไปเป็นนักเตะสโมสรไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วย
ได้ครับ ครับผม
ขอบคุณคุณครูสายชนมากๆเลยนะครับวันนี้ครับที่เรียกได้ว่าให้ผมกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้มาเห็นว่ากีฬาเป็นอีกหนึ่งสื่อเป็นอีกหนึ่งสื่อสำคัญที่สามารถส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนพัฒนาตัวเองได้ทั้งจิตใจและก็ร่างกายด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้
วันนี้คุณผู้ชมเห็นความสำคัญถึงการทำบัญชีแล้วนะครับทำบัญชีอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีนิสัยรักการออมด้วยฉลาดใช้ฉลาดออมรับรองไม่มีวันอดฝากทิ้งท้ายไว้นะครับกับทีเด็ดเมืองไทยสัปดาห์นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก ยี่สิบหก Degree ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ
Hey girl. Yup, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please.